กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิดวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวเปิดตัว draw ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้ผมที่มาพร้อมกับตัวละคร Misty บราตันนะผม ต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาผมเพราะว่าเป็นหนึ่งตัวละครในเนื้อเรื่องโหมด Zombie จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร original โหมด Zombie ผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นมาในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยก็จะรู้จักตัวละครตัวนี้ดีอยู่แล้วนะในส่วนของรายละเอียดพี่ลิงก็ไม่ขอลงลึกเลยกันนะ แต่บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยปรากฏมาในชุดคลาสสิกครับผมก็คือชุดเริ่มต้นนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากได้ตัวละครหญิงแกร่งครับผมและอยู่ในทีม Zombie ด้วยเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน และที่สำคัญมันก็จะมาเป็น edition ด้วยผม ซึ่งก็อยู่ในส่วนของ draw พิเศษ โดยราคาในการเปิดเนี่ยก็จะถูกกว่าเปิดกล่องปกติโดยทั่วไปผมพี่ลิงก็เลยแนะนำว่าใครที่อยากเป็นสายสะสมก็แนะนำว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าเก็บมากๆเลยนะ โดยในส่วนของรางวัลนะผมใน draw นี้แน่นอนว่าของรางวัลหลักที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้กันก็คือตัวละคร Misty นั่นเองครับผมเป็นอันดับหนึ่งเลยที่คนส่วนใหญ่เปิด draw นี้กันนะและอยากได้ ชิ้นอื่นๆอ่ะก็จะมีปืน ดี อาร์ เอช ครับผมที่อยู่ในซีรีส์ใหม่ ซึ่งซีรีส์ในซีซั่นนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่จะบวกเซตพิเศษผมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสวมใส่ของครบทั้งหมด สาม ชิ้น แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกรอบรูปพิเศษมอบให้ด้วยนั่นเองเนาะ ชิ้นถัดมาผมเป็นปืน เค เอ็น ซี ซี ลายใหม่เป็นเป็นลายค้างคาวเข้ากับทีมฮาโลวีน ชิ้นถัดมาอีกครับผมก็คือจุดห้าศูนย์ จี เอส ที่เป็นลายค้างคาว และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกของเสริมตัวอื่นๆนะผมที่เป็นลายกึ่งๆฮาโลวีนหน่อยๆอย่างเช่นตัวชามลูกตาสุดหลอน ในพวกของระดับ rare ผมก็จะเป็นพวก skin แดงต่างๆนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นปืนย้อมสีแดงๆนะ ก็ที่หลักๆคนอยากได้เนี่ยก็จะเป็นพวกกรอบรูปตัวอวตารของตัวละคร แล้วก็พวก calling card ต่างๆ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเซตพิเศษโบนัสให้ด้วยผมถ้าเกิดเราเปิดครบ สิบ ครั้งได้กระเป๋า สิบห้า ครั้งได้ไม้เบสบอล และก็ ยี่สิบ ครั้งครับผมจะเป็นปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี ก็แนะนำว่าใครที่มี ซี พี เหลือๆผมเปิดครั้งแรกๆเนี่ยมันยังใช้ ซี พี ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยอย่างเช่นครั้งแรกเนี่ยใช้แค่ ห้า ซี พี เองครับผม ห้า ซี พี กับสุ่มได้ของเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นได้ของ epic แล้วก็ของ rare ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อพี่ลิงเนี่ยเห็นคนเปิดมากดไม่กี่ครั้งได้ตัวละครบ้างได้ skin ปืนบ้างก็เห็นเยอะพอสมควรนะและที่สำคัญ draw ตัวนี้เนี่ยมันเป็น draw พิเศษที่เมื่อเราเปิดได้ของชิ้นไหนแล้ว มันก็จะล็อก item ชิ้นไหนห้ามทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลุ้นว่าเฮ้ยมันจะเปิดแล้วก็ได้ item ชิ้นเดิมซ้ำหรือเปล่านั่นเองก็เรียกว่าลดอัตราการเปิดซ้ำได้เยอะดีมากๆเลยนะ กดครั้งที่สองครับผมก็สังเกตว่าใช้เพียงแค่ สิบห้า ซี พี เท่านั้นนะผมก็สังเกตว่ามันใช้ ซี พี ไม่เยอะนะในการเปิดครั้งแรกๆครับผมก็ใครที่อยากวัดดวงก็ลองมาสุ่มกันได้นั่นเองนะแต่ต้องย้ำก่อนว่าดวงของคนเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผมอ่าบางคนก็อาจจะดวงดีได้เลย บางคนดวงไม่ดีก็อาจจะต้องเปิดเยอะหน่อย ครั้งที่สามอ่ะยี่สิบห้า ซี พี ผมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอ่า เป็นชิ้นไหนเป็น common ระเบิดครับผม ครั้งที่สี่ก็เพิ่มมาเป็นอีกนิดนึงเป็น สามสิบห้า ซี พี ประมาณสักสิบครั้งแรกถึงสิบห้าครั้งแรกพี่ลิงว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ ซี พี ที่มันไม่เยอะมากครับผมยังพอโอเคอยู่นะแต่ต้องวัดดวงด้วยว่ามันจะออกที่ไหนแต่ส่วนใหญ่นี่ ห้าชิ้นเลยนะ ห้าชิ้นของเราเนี่ยเปิดมาก็ <laughs> เขียวอื้อเลย <laughs> โอ้โหดวงพี่ลิงนี่แบบมาเปิดอัดคลิปทีไรนี่เจ๊งตลอดเดี๋ยวชิ้นที่หกครับผม ชิ้นที่หกชิ้นที่หกมาเป็นมาเป็นปืนอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอีกอีกประมาณ สี่ห้า ชิ้นนี่ก็จะหมดเขียวแล้วนะ <laughs> ออกออกฟ้าให้ชื่นใจหน่อยก็ได้นะโอ้โหมายาวๆเลยผมจังหวะนี้บอกเลยว่าเขียวๆนี่ไม่หยุดแล้วผมมาเรื่อยๆเลยครั้งที่แปดเนี่ยก็ใช้หนึ่งร้อย ซี พี ผม มาเป็นโอ้โหมาหยุดอันสุดท้ายที่เป็นสีเขียวด้วยครั้งนี้แหละ รอบนี้นี่บอกเลยว่าฟ้าแน่นอนอ้าววนกลับมาอีกรอบนึงครับผมวนกลับมาอีกรอบแล้วก็หยุดที่ สีเขียว รอบที่สิบครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบ ซี พี เนี่ยอีกสามครั้งนี่ก็เขียวจะหมดแล้วนะ <laughs> หรือว่าตอนนี้เราจะต้องเหมาครับผมโอ้ยในที่สุดครับผมสีฟ้าโผล่มาแล้วชิ้นแรก แล้วก็ครบสิบครั้งเนี่ยก็ได้ในส่วนของตัวกระเป๋าเนี่ยแน่นอนแล้วผมเป็นในส่วนของตัวไอเทมเสริมขึ้นมานะอื้อหือ เอาละตานี้เก็บเขียวหมดเรียบแล้วผม ต่อไปเนี่ยมารุ้นสีม่วงกับสีฟ้า <laughs> ชัวร์ๆเอ้ยมาแล้วผมสีม่วง โอ้ สีม่วงของพี่ลิงออกชิ้นแรกครับผมตอนครั้งที่สิบสองครับผม แต่ก็ไม่รู้กันว่าคนอื่นนะผมออกสีม่วงตอนครั้งที่เท่าไหร่ผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงด้วยผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นดูต่อครับผมโอ้โหมายาวๆเลยผมหลังจากที่เราเนี่ยทนกับสีเขียวมานานสีม่วงออกเด้งสองรอบติดๆแล้วตอนนี้ ครั้งถัดมาผมม่วงออกอีกแล้วออกตัวละครนี่จบเลยนะอื้อหือมาเป็นเขียวครับผม เฮ้ยแต่ว่าไม่ค่อยเห็นสีฟ้านะคือถ้าเกิดมันจะออกเขียวไม่ก็เขียวก็เป็นม่วงเลยอะแต่ไม่แน่พูดไม่ทันขาดคำจะบอกว่า สีเขียวอีกแล้วอะ <laughs> นี่เราเปิดกันมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วผมเพิ่งใช้ ซี พี ไปประมาณเกือบเกือบพันสองพันสาม ซี พี เองนะก็จะแทบจะครึ่งกระดานแล้วผม ก็เรียกได้ว่า ยังพอโอเคอยู่ผมน่าลุ้นระทึกอยู่นะพันสองพันสาม ซี พี เนี่ยก็ออกของม่วงมาค่อนข้างโอเค สองสาม ชิ้นนะก็พอๆกับเรทมากกว่าได้ง่ายกว่าตัวเปิดกล่องปกตินิดนึง พูดแซวนิดเดียวสีฟ้าออกเลยครับผม <laughs> ไม่น่าไปแซวเลยขอสีม่วงขอแบบตัวละครจบเลยได้ไหมอือหือ มาเป็นสติกเกอร์แทนนะผมครั้งที่สิบแปด สิบแปดครับผมสิบเก้ามาเป็นม่วงหรือเปล่าม่วงม่วงม่วงครับผมม่วงแต่ว่าไม่ใช่ตัวละครนะ <laughs> มาเป็นม่วงที่เป็นตัวสติกเกอร์แทน แล้วก็ครั้งที่เตรียมยี่สิบแล้ว ของพิเศษตอนนี้เนี่ยก็น่าจะได้ครบแล้วครับผมโอ้โหมาแล้ว กับปืน ดี อาร์ ขีดเฮดครับผมรายใหม่อ่ารายนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอืม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบดูล้ำๆอนาคตดีนะ ในส่วนของตัวโบนัสครับผมอันนี้ได้ครบแล้วนะก็ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวจุดห้าศูนย์ จี เอส เอ็น เนี่ยก็จะได้ในส่วนโบนัสเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแต่ไม่แน่ตัวละครออกก่อนหรือเปล่ามาเป็นท่าอวตารท่าใหม่ผมเดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกนะ ตอนนี้ผมเหลืออีกเพียงแค่แปดชิ้นเท่านั้นครับผมขอแค่ตัวละครกับตัวโปรไฟล์อวตารออกก็จบเลยดีใจแล้วครับผมแต่ดูทรงแล้วน่าจะยังต้องไปอีกนิดนึง สังเกตว่าครั้งที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยก็ยังคงใช้ประมาณ สองถึงสามร้อย ซี พี นะไม่เยอะมากครับผม แต่ก็ก็ก็มาเป็นเป็นของแบบ <laughs> ล้วนๆอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าตัวละครจะมาเป็นช่องสุดท้าย อย่านะ อย่านะโอ้โหดูทรงอีกแล้วพี่ลิงเหมาอีกแล้วแน่เลยว่ะโอ้โหเพิ่มมาเป็นสี่ร้อยแล้วผมจังหวะนี้เนี่ยพอมันเหลือช่องไม่กี่ช่องเนี่ยราคามันก็จะเริ่มดีดแล้ว มาเป็นจุดห้าศูนย์นะผมอ่าอันนี้ก็ได้ full set ของตัว อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผม เหลือขาดแค่ตัวละคร ตัวละครกับอวตารกรอบรูป ขอแค่นั้นแหละนะตัวละครห้าช่องโอ้ ครับ โอเคครับ เหมาเหมาแน่เลยผมอันนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าในกรณีที่เราเปิดเหมาครับผมเราต้องใช้ ซี พี ประมาณเท่าไหร่นะเอาแบบชัวร์ๆเลยผมโอ้โหมาเป็นตัวละครจริงครับผมโอเคดีแล้วแต่อีกสามอันสุดท้าย สามอันสุดท้ายตัวละครเลยตัวละคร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 ตัว ครับ สองช่องอันนี้ไม่ต้องไอพี่พึงว่ากรอบรูปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นไงว่าแล้วครับผมแล้วก็เปิดครั้งสุดท้ายผมครั้งที่สามสิบเนี่ยใช้แปดร้อย ซี พี ด้วยกันนะผม ครับ นี่แหละนี่แหละคือสภาพของคนที่เรียกว่าดวงเกลือครับผมมันก็จะเค็มๆอย่างนี้นิดนึงนิดนึง และสำหรับทั้งหมดสำหรับการเปิดผมพี่ลิงเนี่ยก็ใช้ ซี พี แบบเกลือๆเปิดทุกช่องเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อย กว่า ซี พี หน่อยๆครับผมอ่าต้องย้ำเลยด้วยว่า เปิดเต็มเนี่ยเจ็บแน่นอนนะผมแต่เกิดว่าใครโชคดีเปิดได้ประมาณสักตอนครึ่งกระดานนะผมมันจะใช้ ซี พี อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่านิดๆนะผมถ้าเกิดว่าใครดวงดีออกประมาณครึ่งนึงเนี่ยก็เรียกได้ว่าโชคดีแล้วผมแต่เกิดว่าใครที่เริ่มเกินครึ่งนึงเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็แนะนำว่าเปิดตามกำลังทรัพย์ที่แต่ละคนมีจะค่อนข้างดีกว่านั่นเองเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องย้ำอีกครั้งว่าดวงแต่ละคนนะผมมันไม่เหมือนกันนะผมดวงพี่ลิงเนี่ยมันเป็นดวงเกลือผมเปิดมาไงก็เหมาหมดนะแต่ถ้าเกิดเป็นดวงคนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนพี่ลิงก็ได้ผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในเพจหลักเนี่ยก็เห็นบางคนเนี่ยเปิดไม่กี่ครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งออกก็มีเหมือนกันนะต้องย้ำก่อนว่าดวงแต่ละคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะเทียบกับการเปิดในตู้ที่เป็นกล่องปกติทั่วไปพี่ลิงก็ยังมองว่าในดอตัวนี้เนี่ยมันยังค่อนข้างการันตีว่ามันจะมีการออกแน่นอนผมในจำนวนที่ถึงกำหนดเอาไว้และมีโอกาสออกก่อนแต่เกิดว่าเป็นกล่องปกติเนี่ย อันนี้คือบอกได้เลยว่าโอ้โหออกของซ้ำรัวๆเขียวรัวๆแบบ <laughs> ก็แล้วแต่แต่ละคนนะผมแต่อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวจากพี่ลิงเนี่ยเปิดมาเยอะแล้วนะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเปิดรอตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในทีม Zombie ผมซึ่งใครเป็นสายสะสมชื่นชอบโหมด Zombie บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอน และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และเกลือดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ